สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะพบกับช่อง ยายเล็ก ยายเล็กสาวบุรีรัมย์นะคะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ ยายเล็กก็จะมา ไม่รู้จะทำเมนูอะไรทานเนาะเพื่อนๆว่าจะผัดหมูค่ะผัดหมูแล้วก็ อะไรอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็ย่างปลานะคะปลานิลเนาะเดี๋ยวจะย่างปลานิล สักตัวหนึ่งเนาะเพื่อนๆก็ไม่รู้จะทานอะไร ทำทานเมี่ยงปลาดีกว่าเนาะ นะคะเดี๋ยว จะ ปิดข้าว ไป แป๊บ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 ก็ได้เวลากินแล้วนะคะเพื่อนๆไม่รู้จะทำอะไรเนาะวันนี้ ปลา หมู ไก่อยู่นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะมันก็มีแค่นี้แหละนะแต่ว่า บ้านยายเล็กอะ ต้องทำกับข้าวตลอดนะคะเพื่อนๆ ทำกับข้าวเช้าเย็น ไม่มีหน้าที่อะไรหรอกเนาะ หน้าที่คือทำกับข้าว นะคะตื่นเช้ามา ถ้าวันธรรมดาก็ตื่นเช้ามาก็ เตรียมของใส่บาตรเนาะเพื่อนๆ เตรียมของใส่บาตรเสร็จแล้วก็ เนี่ย ทานข้าวไรเบอรี่กันนะคะ เอาผสมหน่อยเนาะ ผสมข้าวไรเบอรี่นะคะเพื่อนๆเพื่อสุขภาพของเรานะคะ ข้าวเพื่อสุขภาพ ข้าวให้ดีนะ <coughs> โอ้ยเราไม่ได้เอาน้ำข้าวไว้ไป รดต้นไม้นะเพื่อนๆล้าง <coughs> ลืมค่ะเอา ไว้พรุ่งนี้ดีกว่า รดน้ำข้าวจะได้งามเนาะ ล้างสามครั้งนะคะ ล้างสามครั้ง เขาบอกว่า <coughs> ล้าง3 รอบนะคะเขาบอกว่าข้าวถ้าจะ ให้อร่อยนะ ใส่เกลือสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องใส่มากนะคะ ใส่นิดเดียวแล้วก็ <coughs> น้ำส้มสายชูค่ะ หน้าร้อนใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ช่วยได้ ใส่น้ำประมาณแค่นี้ไม่ต้อง อันนี้มากเนาะ แบบนี้นะคะ อุ้ยยายเล็กลืมเอาฝาหม้อมาเหรอเนี่ย ตายละ มาหั่นหมูผัดหมูนะคะ แล้วจะผัดกับอะไรดีเนาะ คิดดูก่อนเนาะ <coughs> ไม่รู้จะทำอะไรดี เดี๋ยวก็คิดดูก่อนนะคะ ไม่รู้จะทำกับอะไรเนาะ แต่ในตู้ตอนนี้มีอะไรเนาะ มีมะเขือ ถ้าจะผัดมะเขือเนาะ หั่นก่อนแล้วก็หมักไว้นะคะเพื่อนๆ หมักหมูเอาไว้เนาะ หมูจะได้นุ่มนะคะ ได้อร่อยเนาะ ถ้าอันนั้นเลยอ่ะ มันจะไม่นุ่ม ลืมไปว่า ลืมไปแมคโครเนาะ ลูกเขาบอกว่าเขาอยากกินกุ้ง ลืมเลย แม่มัวแต่ไอ้นี่เนาะ ไม่ได้ ไม่สนใจเลยเนาะว่าลูกเขานั่นอะไรเนาะ ลูกเขาบอกว่าเขาอยากกินกุ้ง แต่แม่ไม่ได้ไปตลาดเลยทุกคน นะคะ รักเอ๋ยที่เคยวาดฝัน จำอย่างไร ต้องหมักหมูก่อนนะคะ